วันนี้บอกเลยจ้ะว่าแขกรับเชิญของเราคือแซ่บมากอุ้ยการแบบว่าที่เขามีแฟนการที่เขาอยู่คู่กันเนี่ยมึงกูนึกว่ามันคบกันมาแบบ10 ปีแล้วลงรูปเอาจริงนะเยอะกว่าคู่ผัวเมียที่เขาลงกันมาอีกวิดีโออะไรก็แล้วแต่อยากจะรู้ว่าใครมันคลั่งรักกว่าใครเดี๋ยวได้คุยกับเขาแน่นอนนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้จ้ะขอมาเคลียร์เรื่องความสวยความงามก่อนว่ารองพื้นที่ซานิใช้เนี่ยคืออะไรนะคะแล้ววันนี้จะแต่งหน้าให้ดูแบบเต็มๆเลยจ้ะนี่เลยค่ะนี่คือรองพื้นเจ้าโปรดเจ้าประจำของซานินะคะรองพื้นโสมโซลาค่ะใช้แล้วเนี่ยผิวสวยดูเด่นเป็นธรรมชาติแล้วก็สวยครบจบที่โซลาขวดเดียวนี่เลยค่ะต้องบอกเลยว่าใช้มาแล้ว10 เดือนนะคะให้คะแนนไปเลยจ้ะ10 10 10จ้ะเพราะอะไรฟังให้ดีนะจ๊ะเขามีถึง10คุณสมบัติจ้ะไม่ว่าจะเป็นบำรุงผิวนะคะให้แลดูกระจ่างใสหรือว่าจะเป็นเนื้อน้ำที่มันเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบอำพรางรูขุมขนช่วยให้แลดูเรียบเนียนปิดปัญหาผิวคุมมันกันน้ำกันเหงื่อและกันแดดเพราะว่าเขามี SPF 50 PA บวกบวกบวกที่สำคัญค่ะสีไม่ drop ระหว่างวันและสุดท้ายเลยนะทำให้เมคอัพของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบพอเราปัดแก้มเพิ่มหรืออะไรคือมันจะติดทนนานด้วยนะจ๊ะซึ่งตัวรองพื้นนะจ๊ะเขาจะมี2เบอร์ด้วยกันจ้ะเบอร์20เนี่ยสำหรับผิวขาวผิวขาวเหลืองนะและเบอร์30ค่ะสำหรับผิว2สีซึ่งซานิเนี่ยใช้2สีผสมกันเลยแบบนี้จะเข้ากับผิวได้พอดีสุดๆนี่ค่ะรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยรองพื้นโสมโซลานะคะต้องบอกว่าดีมากแล้วก็เกลี่ยง่ายมากค่ะแต่ว่าจะบอกอย่างนี้นะคะรองพื้นโสมโซลาเนี่ยกลับมาอีกรอบแน่นอนว่าเรามีโปรโมชั่นมาฝากทุกคนค่ะสำหรับแฟนรายการซานิเบาได้เบานะให้ไปเลยค่ะนี่ค่ะซื้อ1ขวดค่ะลด 40% ปกติแล้วราคาขวดละ665 บาทนะคะแต่พิเศษไปเลยจ้าวันนี้นะจ๊ะ399 บาทจ้ะยังไม่พอเราจัดส่งให้ฟรีไปเลยคราวก่อนนะจ๊ะที่บอกว่าจัดโปรไปเนี่ยบอกเลยว่าหมดไวมากทั้งลดแล้วก็ส่งฟรีมีที่นี่ที่เดียวนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยกดสั่งซื้อได้เลยที่ top comment หรือว่าลิงก์แคปชั่นนะคะหรือว่าง่ายๆเลยคือสแกน QR code บนหน้าจอนี้ได้เลยและนอกจากนี้จะสามารถ add ไลน์ไปได้ที่ @sola @ นะจ๊ะแล้วก็ SOLA หรือว่าโทรที่ 02-096-2818 เพื่อจองสิทธิ์กันไว้ได้เลยจ้าแต่ถ้าใครนะคะอยากลองใช้ดูก่อนนี่เลยจ้าแนะนำเลยจ้ารองพื้นโสมโซลาแบบซองนะถ้าเกิดกลัวแพ้หรือกลัวอะไรนะไม่ต้องกลัวเพราะว่าซานิเป็นคนแพ้ง่ายมากยังใช้ได้เลยแต่ถ้าอยากลองสีลองเนื้อก่อนจ้ะง่ายๆนี่เข้าไปเลยนะจ๊ะที่แอป7หรือว่า 7-Eleven หรือว่า Lotus ใกล้บ้านคุณนะคะดูเบอร์กันง่ายๆเลยด้านบนนี้จะเขียนว่า20กับเบอร์30นะจ๊ะอย่าลืมนะ20คือผิวขาวผิวขาวเหลืองส่วน30คือผิว2สีหรือว่าจะลองซื้อมาใช้แบบผสมกันแบบที่ซานิใช้ก็ได้จ้ะผิวสวยจบงบประหยัดนะจ๊ะส่วนใครนะคะที่ลองใช้แล้วติดใจแนะนำนะซื้อแบบขวดเถอะเพราะว่าคุ้มมากนะจ๊ะใช้งานก็ง่ายพกพาก็ง่ายสะดวกและที่สำคัญขวดสวยด้วยจ้ะ item ดีๆแบบนี้นะรีบกักตุนไว้ก่อนช่วงสงกรานต์ได้เลยค่ะบอกเลยว่าของหมดไวจริงๆโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆถ้าอยากสวยครบจบที่โซลาได้เลยจ้าอวดความสวยกันไปเรียบร้อยแล้วไปดูดีกว่าว่าความรักเขาเป็นยังไงรำคาญอยู่เหมือนกันแหละ วันนี้นะคะขอขอบคุณรองพื้นโสมโซลาค่ะ ที่เนรมิตผิวซานิให้ปังทุกวันค่ะ